โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันแล้วนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมหน้าตา ยู ไอ มันเปลี่ยนๆนะ วันนี้เรามาอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า อาร์ วาย พี Anime นะครับผม เป็นเอ่อรวมอนิเมะเอาง่ายๆแค่นั้นแหละ นี่ นี่เลย นี่แล้วจะแล้วก็จะมีตามตรงนี้เลยอนิเมะที่ นี่ได้ มันเป็นเหมือนเราแปลงร่างเป็นอนิเมะตัวนั้น โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม <laughs> ทำไมต้องกระดกริ้นด้วย โอเค ส่วนที่ผมออกมาคือการอันนี้คือเป็นอ่า เป็น up level ฮะ up level ให้มัน max ส่วนนี้คือปลดล็อกร่างทุกร่างของทุกตัว เรามาเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเบจิต้า ปรับมาให้มันดูง่าย อ่าเบจิต้า มีท่านี้แหละ ปุ๊บ เราจะเปลี่ยนท่านะครับผม ให้เราย่อตัว ปุ๊บ แหมก็เปลี่ยนเป็นท่าอีกอันหนึ่งละ นี้ท่า Big Bang Attack ใช่ไหมใช่แหละ ผมดูบ่อยไงดราก้อนบอลผมเลยแบบรู้ ปุ๊บ นี่เป็นท่าอะไร ระเบิดตัว อ่ะนี่คนนี้แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่ากดค้าง นี่ แล้วอย่างเท่ อ่ะนี้ท่าเดิม ท่าเดิม ท่าเดิม นี่ท่าใหม่ นี่น่าจะเป็นท่า Final Flash Final Flash นี่นี่ก็ท่าใหม่
É fazer você virar pó pra não se reconstituir nunca mais. Adeus, Bulma.
ลาบูมา
Adeus, Trunks.
เรารอก่อนทัง
E também Kakaroto.
แล้วก็เพื่อนฉันคาคารอตยาเป็นท่าระเบิดตัว ตอนภาคมาจินบู เรียบร้อยหมดละปุ๊บ สมมติเบจิต้ามีอยู่ประมาณสี่ร่างใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเป็นอีกร่างหนึ่ง ให้เรากดย่อตัว กดค้างที่พื้น ปุ๊บ อ่า เห็นไหมมันจะเปลี่ยนเรา เป็นร่างผมแดง ท่าเดิม เธอไม่มีท่าอื่นเลยเหรอซูเปอร์ไซยาก็อด ช่างมัน เปลี่ยนไปอีกร่างหนึ่ง เป็น ก็ทำไมไม่เขียนโกคูซูเปอร์ไซยาบู ไม่เขียนโกคูซูเปอร์ไซยาบูเป็นเบจิต้าอันนี้เป็นซูเปอร์ไซยาบูอีโว มีท่าอะไรบ้าง เฮ้ยท่าเดิมอ่ะ โธ่ ร่างเปลี่ยนร่าง นี่ ร่างผมม่วงๆ แค่เบจิต้านี่ก็รอไปสี่นาทีแล้วนะ เฮ้ยนี่ไงท่าใหม่ ปาลูกนั้นออกไป ตุ้งโกคู่ต่อไป นี่มีท่าเหมือนกัน ทางขึ้นเต่า ท่าประจำตัว เสียงมันยังดังอยู่เลยนะ นี่มันท่าวาร์ป นี่คือบอลเกงกิ เราสามารถกดค้างชาร์จได้ แปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าเลย โกคูจะมีทั้งหมดห้าร่างมั้งน่าจะใช่ อันนี้ไม่มีอะไร นี่ ซุปเปอร์ไซย่าทรี หรือซุปเปอร์ไซย่าสาม มีพลังอะไรบ้าง นี่พลังใหม่ Dragon Strike เออ ไม่รู้ ปุ๊บ ซุปเปอร์ไซยากอด มีท่าอะไรบ้าง ไม่มีท่าอะไรเลย ซุปเปอร์ไซยาบูรู มีท่าอะไรเปล่า ไม่มีอะไรเลยฮะ สุดท้ายละ Ultra Instinct ร่างกายนำจิตจิตนำใจทุกอย่างเนี่ย อ่ามีท่า ปุ๊บปุ๊บต่อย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  ฮะ เทมาละโกฮัง ท่าอะไรเนี่ย โอ้ มีสองท่า ซูเปอร์ไซยาทู เป็นโบลี่นะฮะ อืม เรียกว่ารีบรีวิว รีบรีวิวหน่อย โอ้ มันอลังการมาก บอกเลย เออมีท่าเดิมโอเค พอ ต่อไปเป็นนารูโตะ โอ้แยกเงา ปัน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  ว้า เฮ้ยไปไหนไปไหน ผมก็ตุยหมดเลย นี่ร่างอะไรอะ อยู่แค่นี้ใช่ไหม โอเค ต่อไปคือ ยูจิอิทาโดริ อือฮึ ไม่เคยดูนะเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่มี เป็นเรื่องอะไรนะจูจูสึไคเซ็นใช่ปะจูจูสึไคเซ็น อันนี้เป็นร่างหน้ายิ้มเหรอ โอ้ หึ อะไรเนาะ โอ้ อะไรเนี่ย งง เป็นโกโจซาโตรุ วัด อ๋อ อู้ อู้ วิดีโอโกคุย นี่คืออะไร เปิดตา อิโซโคอะไรวะ อิโซโคมิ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 โดริยะมิโดอะไรอะไรที่อย่างเงี้ย โอ้ my god อืม วัดนี้ดีไอ้ตอนนี้ดีมากเลย มันอลังการทั้งนั้นเลย โอ้ เห็นแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย มีท่าอื่นอ่ะนี่ไง ลูกเตะ เออเออ เอออุ้ยอะไรครับอะไรอ่ะ โอ้ my god มันเป็นอะไรที่อลังการมากๆเคียวจูโร่เรนโกคุ เดี๋ยว กระบวนท่าที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพื่อพายุพลาตัน กระบวนท่าที่แปดสิบเอ็ด หมาป่าเรียกร้อง อุ้ยยังแหลกเลย มังกรกินหมี อุ้ยอุ้ยย่อเรนโงกุนะหวังว่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์นะ นะ นั่นเรนโงกุ เรนโกคุ อาคาสะ มาเป็นอสูรกับข้าไหม โอ้ หมดละ พวกนี้ไม่ค่อยมีร่าง ไดโอบันโด หรือดิโอดิโอปะน่าจะดิโอมากกว่า ดิโอ หืม เสียงซ้อน สวารุโดอันนี้น่าจะหยุดเวลาใช่ไหมสวารุโดเนี่ย โอเคหมดแล้ว โอเคหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ตั้งให้ตั้ง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ข้างล่างให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดข้างล่าง อ่าไว้ให้นะครับผมไปโหลดกันได้เป็น ดีมากผมเลยบอกเลยดีมากเอฟเฟกต์อลังการ คือแบบเอาอะไรก็คือแบบถอดแบบมาจากในแบบอนิเมะเลยอะคือแบบอลังการมากชอบโดยตัวส่วนโดยส่วนตัวผมชอบมากโอเคคลิปนี้ไปละเจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันเจอกันเจอกัน